เวฟนวพล
เอา
เอาคือบ่รับมุกมื้อนี่
เออ
บอแมน
เป็นยัง
เมื่อนี้สิกลับบ้านนะ
อ๋อ โอ้
เป็นหยังกลับบ้าน
สิทาไปเด้าอยู่บ้าน
เที่ยวเดียวเลย
วงใหญ่ปิดวงเนี่ยช่วงวงใหญ่หมอลำก็มีงานตลอดปี
ครับ
ค่ะ
ปิดฤดูกาลมากไปกับคอนเสิร์ต เอ บี ตลอดทั้งเดือน พรุ่งนี้จะได้หยุดเป็นวันแรกขอเก็บแรงไว้เด้าคืนนี้แล้วกัน
โอ้โห
อย่ามาหาเบาหลายเบาจังสี่ซี่มือแล้ว
เป็นยังล่ะ
ไปหอดห้องนอนหลับตลอด
เอามันก็ <laughs> มันก็เมื่อยเนาะมือนี่แหละสิบ่นอน
เจ้าอย่าบ่อยข่อยมีความหวังเด้อ
เออ
ข่อยมีความหวังตลอดเราได้ในช่วงนี้
เอามือนี่ล่ะ
ค่ะ
กินแล้ว เอียงเหรอ
ฮะ
แมนซ้ำหนึ่ง
เตรียมพร้อมแล้วแมันบ่
นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับมื่อนี้มาในรูปแบบของคอนเสิร์ต
จ้า
เอ บี นะครับฟังเพลงของแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยแบบจุกๆเลยพี่น้องนะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับและก็วันนี้นะครับ
โอ้ยเอาสิซะข่อยเอาเงินก่อนซะ บ่แล้ว บ่แม่นเด้คือ
เงินหลายให้
เฮากะว่าเฮาสิเว้าไว้มันแล้วเทียเดียวก่อนจังเอาจังสินะเออ
เออ
บ
อันนี้กะว่าเอาก่อนคันบ่ออกจะเครียด
เอา
โอ้ยเอา
จังสี่ละเศรษฐกิจ ศรีสะเกษเพิ่นดีเงินหลาย ขอ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนั่งเอาเงินจะสองชั่วโมงก่อนเด้อครับ
โอ้ย พอได้ห้องพอดีละเพลงนั่นน่ะ
มามาเย้ย
มาพร้อมกันเทียเดียวเลยจ้า
มามาพร้อมกันเฝ้าจกแล้วก็มามา
โอ้อ่อนซ่อนพี่น้องมวนมินี่มีหอดมาปูศาสตร์เด้
ปูศาสตร์บานฟังหมอลำเลืองบานนี่
มาปูศาสตร์นั่ง ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
Happy birthday
วันเกิดไผ
ค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
ไปเรื่อยเลย
โอ้
นะครับเอา เดี๋ยวพอเสียเวลาครับว่าพี่น้องไปมวนบ่มีอย่างมาฝากพี่ฝากน้องนอกจากเสียงเพลงเสียงล่ำ